สวัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้กรุงเทพท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวันเลยล่ะค่ะและจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึง แปด พฤษภาคมนะคะที่บ้านเราตอนบนค่ะจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะในกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกนะคะโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นและมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในภาคเหนือและภาคอีสานค่ะเนื่องจากความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะคะขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอีกด้วยค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ห้า พฤษภาคมมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะส่วนมากทางตอนกลางและตอนล่างของภาคค่ะเนื่องจากจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะดังนั้นค่ะต้องเตือนพี่น้องชาวใต้นะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะคะมาดูคลื่นลมกันบ้างค่ะทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะดังนั้นต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยค่ะเอาละค่ะไปตรวจสอบกันต่อเลยนะคะกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะพรุ่งนี้ยังคงมีอากาศร้อนโดยมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบแปด องศาค่ะภาคอีสานอากาศร้อนเช่นกันนะคะและมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบเก้า องศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะอากาศร้อนและเจอฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบแปด องศาค่ะลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะพรุ่งนี้เจอฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะเช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะที่ยังคงเจอฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะกลับขึ้นมากรุงเทพและปริมณฑลกันค่ะพรุ่งนี้อากาศร้อนนะคะและเจอฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บ้านเรามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นด้วยนะคะเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะขนาด สามจุดสอง ความลึก หนึ่ง กิโลเมตรที่ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะสาเหตุนะคะเกิดจากกลุ่มรอยเลื่อนพะเยาค่ะซึ่งรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ในพื้นที่ตำบลบ้านโป่งนะคะแต่ว่าไม่มีรายงานความเสียหายค่ะส่วนพรุ่งนี้ค่ะมีจังหวัดที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำทะเลหนุนสูงบริเวณปากแม่น้ำและพื้นที่ลาบลุ่มชายฝั่งในภาคกลางค่ะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการและกรุงเทพค่ะส่วนภาคตะวันออกค่ะเตือนกันที่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและจังหวัดตราดค่ะภาคใต้ค่ะเตือนกันที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ